Pose with the fans. Pose with the pose with the pose the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the fans.
เบื่อจังดูอะไรดี ไป TikTok ดีกว่า ฮะ ร้อยเก้าสิบเก้าเองเหรอเนี่ย
ตัสดูอะไรอยู่
เนี่ยดูเขาไลฟ์ขายครีมเขาสุ่มครีมเนี่ย
อ๋อแล้ว
ร้อยเก้าสิบเก้าเองนะ
โห ราคาดีจัง
ใช่ใช่
อ๋อมีพี่ไอราดาด้วยเราเราเพิ่งเห็นของไอพี่ไอราดาเอง
จริงเหรอ
ใช่เห็นพี่ไอราดารีวิวอยู่
อยู่กับมือเราแล้ว แกะเรามาแกะกันเลยเนาะ เป็นสินค้าที่สุ่มตัดในโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นราคาไม่ถึง สองร้อย นะคะ
โอ้โห
หนึ่งเก้าเก้า เองค่ะ เยอะมาก
เราได้เยอะมากจริงๆนะเนี่ยหรือว่าเราลองสั่งดีแต่ว่าถ้าเราได้ได้แค่เจ็บหรือว่าแบบเจ็บแบบนีเวียก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มแล้วเพราะว่าเจ็บก็ราคาหลายบาทแล้ว
โอเคสั่งดีกว่าเดี๋ยวเม้นก่อน
โหเดี๋ยวรอรอของมา
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวไว้แบบมา unbox ด้วยกันนะ
ได้
โอเค เฮ้ยนี่มันเที่ยงเที่ยงวันแล้วนี่หว่า เห็นมันเห็นมาดันนี่บอกว่าจะลงไลฟ์แพ็คสินค้า
อืมงั้นเราไปดูด้วยกันไหม
ไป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 นั่งดูกันเถอะ
เผื่อว่าจะมีของพวกเราด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เอาเปิดมาพอดีชื่อเราเลย
โอ้อันนี้ก็ได้เป็นเซตเลย
อ่า อันนี้คุ้มมากถ้าซื้อแยกได้สามร้อยกว่าบาทเลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหดูจากแล้วแบบของเราคุ้มมาก
ใช่คุ้มสุด
เธอต้องอิจฉาเราแน่ๆเลยเฮ้ยได้ของดีทั้งนั้นเลยร้อยเก้าเก้าฉันคุ้มจริงๆของมาแล้ว
มีของมาส่งค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ จะมาแกะกล่องดีกว่า เฮ้ยตั้งคลิปดีกว่า เราจะได้เป็นรีวิว โอเคค่ะทุกคน วันนี้ของที่เราสั่งจาก มาดามนูนีมาแล้วนะคะก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบสั่งเมื่อวานวันนี้ก็คือได้เลยนะคะเราจะมาแกะกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะแต่ว่าเห็นในไลฟ์แล้วแบบคุ้มมากนะคะโอเคค่ะ กันไกลแป๊บนึง ทำไม ทำไม อันนี้เป็นน้ำตบลานอสนะคะ ที่มันขวดมันเล็กกว่าในไลฟ์นะคะ แล้วก็ มันเป็นเหมือนของที่ใช้แล้วอะค่ะทุกคน อย่างแรกแล้วก็อ้าวอันนี้เป็นครีม Light White นะคะ ซึ่งมันมาอันเดียวค่ะ แต่ว่าในในไลฟ์นะคะแม่ค้าบอกว่าเราสุ่มตักได้อันเดียวนะคะ แต่ว่าแม่ค้าจะให้มาเป็นเซตที่มีสามอันเลยที่มีทั้งตัวกระปุกสีขาวแล้วก็สบู่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันมาแค่อันเดียวนะคะทุกคนไม่มีจริงๆ ต่อไปนะคะเป็น Promavate Brightening ทำไมมันมาเป็นซองหมดเลยนะทุกคนเนี่ย ดู อันนี้จะเป็นสกาเจลก็โอเคค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่คุ้มแต่เรามาดูของต่อไปนะคะเผื่อว่ามันจะคุ้ม อ้าวทุกคนดูนี่ กันแดดแจ๊บที่ในไลฟ์มันเป็นขวดแบบนี้ขวดในรูปแต่ว่าของจริงคือได้มาเป็นซองนะคะสามสิบเก้าบาท ไม่ตรงปกแล้วเนี่ย ทุกคนทำไงดีเดี๋ยว อย่างสุดท้ายนะคือลิปสติกทำไมมันเป็นแบบซองกันหมดเลยนะคะ ทุกคนดูสิ นี่ หมดแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ตรงปกแล้วก็มันไม่คุ้มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเราจะต้องทักเคลมแม่ค้านะคะตอนนี้ โอเคค่ะ ทุกคนเราทักแม่ค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าแม่ค้านะคะ จะเคลมสินค้ายังไงนะคะ จะส่งช่องทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ แต่ว่าจากสินค้าที่ได้มาทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มแล้วก็ไม่ตรงปกกับที่ในไลฟ์ค่ะ แง่ โอ้ยแม่ค้าไม่อ่านแชทเลยเนี่ย จะเคลมสินค้าได้ไหมเนี่ยโอ้ย แชทก็ไม่อ่าน สินค้าก็ไม่ตรงปก เครียดวะ เฮ้ย หรือว่าเราจะโดนหลอกวะ
ตัดเป็นไงบ้างของที่สั่งเมื่อวาน
เนี่ย แม่ค้าไม่อ่านแชทเราเลย ทำไงดี
โอ
หรือว่าหรือว่าเราจะโดนหลอก
้
แล้วเราแบบมีแอปอะไรมีแนะนำไหมอ่ะ เราเครียดมากเลยเนี่ย
มีมีเราเพิ่งเรียนมาเอง
จริงเหรอ
เนี่ยเป็นชื่อแอปว่า Blacklist Seller ศูนย์กลางการตรวจสอบการฉ้อโกงออนไลน์ เธอลองไปค้นหาดูนะ หรือว่าเธอจะค้นหาเลยก็ได้นะ
เนี่ยคนหายเลย มาดาม
กดเข้า Google กดค้นหา Blacklist Seller จากนั้นกดเข้าที่เว็บไซต์ Blacklist Seller ศูนย์กลางการตรวจสอบการฉ้อโกงออนไลน์ จากนั้นกดที่ตรวจสอบบัญชีหรือผู้ขาย จากนั้นกดค้นหาชื่อหรือนามสกุล แต่แนะนำให้ใส่นามสกุลเพียงอย่างเดียว เนื่องจากบางรายอาจเปลี่ยนชื่อได้ หากผู้ขายเคยมีประวัติการฉ้อโกง และเคยโดนรายงาน จะปรากฏชื่อและข้อมูลที่เคยฉ้อโกงในเว็บไซต์นี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โห นี่ ชื่อเดียวกับที่เราโอนเลยวันก่อนเนี่ย โห เราโดนโกงอ่ะ
ชัดเลย
โอ้ยเครียด แง่แง่แง่มึงแง่กูได้
รู้หรือไม่ ถ้าไม่อยากโดนฉ้อโกงออนไลน์ Blacklist Seller เว็บไซต์ออนไลน์สามารถช่วยคุณได้นะ blacklist seller ดอท คอม เป็นศูนย์กลางการตรวจสอบข้อมูลออนไลน์ ที่มีฐานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทุกคนสามารถเข้ามาตรวจสอบบัญชีก่อนซื้อขาย รวมถึงแจ้งบัญชี ชื่อควรระวัง เพื่อเตือนภัยสังคม